สวัสดีครับ ช่องบอยนกเขาใหญ่ครับ สวัสดีเช้าวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ก่อนสงกรานต์ครับ ต่อนกอีกวันหนึ่งครับ วันนี้ผมพาเจ้าเสือเฒ่าออกมา หาล่าเฉลยแถวนครชัยศรีครับ บินเดี่ยวตามเคยครับ ช่วงเช้าๆแดดร้อนครับ แดดมาแล้ว เจ็ดโมงเช้านะครับ แต่ร้อนแล้วนะ เราดูผลงานเจ้าเฒ่าครับ มีนกมาร่วมอยู่สองตัวครับด้านบน มีตัวหนึ่งบินลงมาข้างล่างแล้วครับ มายังไงนะครับ มาไม่คงไม่กลัวเลย เรียบร้อยแล้วครับ จัดไปหนึ่งแต้มครับ มาไม่กูไม่มีเสียงเลยครับ ต้องเอาตัวมาดูครับ มีของดีหรือเปล่าครับ เจ้าเสือเฒ่าจัดให้หนึ่งแต้มช่วงเช้าๆครับ ไม่รู้เสียงไหนครับ เข้ามาเหยียบอย่างเดียว ลวดลายก็ไม่เท่าไหร่ครับ นี่นะครับ เฉลยเจ้าเสือเฒ่าแต้มแรกครับ อืม <coughs> ให้เขาได้ใจหน่อยครับ แข้งขาก็ใหญ่ครับ ตะเกียบตูดชิดนะ ช่วงนี้นกถ่ายนะครับ หางสิบสองเส้นนะครับ นกยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ เป็นตัวผู้อยู่ครับ นี่นะครับ เดี๋ยวขึ้นอีกไม้หนึ่งครับ แถวๆนี้มีนกขันอยู่ ขึ้นเจ้าเสือเฒ่าไม้สองครับ ตรงโคมไฟนั่นนะครับ มีนกเขาเกาะอยู่ตรงนี้ครับ ข้างในนู้นเข้าไม่ได้ครับ บ้านคนครับ แต่ว่าด้านนอกนี่ครับ นี่ครับอีกตัวหนึ่งมาแล้วครับ เจ้าเสือเฒ่าจะทำยังไงครับ จะมีแต้มสองหรือเปล่ารอรับชมครับ นู่นนะครับ มาแล้วครับ กูอยู่ด้านบนสายไฟครับ จับอยู่บนโคมไฟแล้วครับ มืดนิดนึงนะครับ โดดไม่โดด โดดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แต้มสองครับวันนี้ มีอีกตัวหนึ่งบนสายไฟครับ ว่าจะรอลุ้นแพ็คคู่ดู แต่เหมือนจะเป็นลูกนกนะครับ ไม่เป็นไรครับ เอาตัวลงแล้วก็เดี๋ยวขึ้นอีกไม้หนึ่งครับนะครับ อีกตัวหนึ่งเฝ้าตรงนั้นน่าจะเป็นลูกนกนะครับ เดี๋ยวตัวลงมาแล้วก็ขึ้นอีกไม้หนึ่งครับ จัดแต้มสอง แล้วครับวันนี้ นี่แหละครับ แต้มสองของเจ้าเท่าวันนี้ครับ ทำผลงานอย่างต่อเนื่องครับ เดี๋ยวขอขอขึ้นอีกไม้หนึ่งครับ ก็จะขึ้นตรงเสานี่แหละครับ มีนกหนึ่งกุกเสียงกลางๆ ตัวหนึ่งครับบินมาเกาะตรงนี้ครับ มาครับตามมันต่อครับ นี่ครับแต้มสองครับ แต้มสองของเจ้าเสือเฒ่าครับ เดี๋ยวขึ้นอีกไม้หนึ่งครับ โอเคครับ ผมกำลังขึ้นเจ้าเสือเฒ่าครับ ขึ้นไว้ตรงนั้นครับ มีนกออกมาสนใจแล้วครับหนึ่งตัว ขึ้นแป๊บเดียวครับกำลังจะหยิบโทรศัพท์ น่าจะเป็นลูกนกอีกตามเคยครับตัวนี้ นั่นนะครับมาอีกตัวหนึ่งแล้วด้านล่าง เอาละครับ อ้าวขู่สนั่นเลยครับคราวนี้ เจ้าเสียงเล็กครับดูด้านบนครับ เอาละครับจะมีสักแต้มไหมครับหมายนี้ผมมาตามหลายรอบแล้วนะ เดินแล้วครับเดินไปแล้วครับ ตัวบนเสียงดีกว่าตัวล่างนะครับ อ้าวพะเนียดไม่ลั่นครับ เอาละครับลั่นแล้วครับเป็นที่เรียบร้อยครับ ไม่รู้ผมใส่ไงครับแข็งไปหรือเปล่า รอลุ้นอีกตัวนึงครับอยู่ด้านบน ตัวหนีไปแล้วครับ ต้องเอาตัวลงมาครับเราขึ้นใหม่ครับตัวนี้หลุดครับ โอ้ดิ้นยังไงให้หลุด โอ้ยเสียดายครับ ตอนนี้ผมขึ้นเจ้าเสือเฒ่าไว้ตรงนู้นครับ มีนกมาร่วมแล้วนะครับด้านบนนู่น ไม่รู้ว่าสายเหนียวขนาดไหนครับแถวนี้ เนี่ยครับแถวนี้เป็น ทุ่งนานะครับ เสือเฒ่าอยู่ด้านบนนู่นครับ มอไซค์มาหนีเฉยเลย มีตัวใหม่ขึ้นมาแล้วครับด้านบนนู่นครับ เสือเฒ่าจะดึงลงได้หรือเปล่าครับ ลุ้นกันต่อครับวันนี้เจ้าเสือเฒ่าดึงอยู่นานครับ มีแต่นก มีแต่ลูกนกเขาครับลูกนกเขาใหญ่กำลังเยอะครับช่วงนี้เนี่ย ภาพบรรยากาศทุ่งนาครับ หมายนี้ผมยังไม่เคยมานะครับมาครั้งแรก แรกผมขี่มาไม่เคยมาลึกขนาดนี้ ต้องย้ายหมายแล้วครับสายแล้วเก้าโมงครึ่งแล้วครับ สายแล้วครับตอนนี้ สิบโมงเช้าแล้วแดดร้อนมากครับ ทั้งแดดทั้งลมครับ นี่ครับ แถวนี้มีนกอยู่นะครับ แต่ไม่ไหวแล้วครับ สงสาร นกต่อครับ อากาศร้อนครับ นี้เจ้าเสือเฒ่า จัดให้สองแต้มครับ วันนี้คงปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องบอยนกเขาใหญ่นะครับ เดี๋ยว วันไหนว่างๆเดี๋ยวมาต่อนกให้ เอฟ ซี ให้อาจารย์ ได้รับชมกันนะครับ ช่วงนี้ วันนี้ก็วันที่สิบสอง เมษายนครับ ก่อนจะวันสงกรานต์คงได้หยุดแล้วครับ หยุดสงกรานต์ ยังไงก็ขอฝากติดตามช่องบอยนกเขาใหญ่ด้วยนะครับ ติดตามกันตลอดต่อเนื่องครับผม มีนกดีๆมี เฉลยสวยๆจะมา ถ่ายให้ อาจารย์ให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมครับ สวัสดีครับ